สวัสดีครับผมนายไลอันศรีทรัพย์กรรมการผู้จัดการบริษัทสยามชัยเซอร์วิสจำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าและเฟอร์นิเจอร์ครับปัจจุบันสยามชัยใช้ All New Isuzu D-Max Spark ทุกคันทั้งบริษัทเลยครับ ปัจจุบันยอดขายของสยามชัยก็อยู่ที่ 3,000 กว่าล้านต่อปีนะครับทำไมเราถึงกล้าชนกับยักษ์ใหญ่ ที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยกันจุดแข็งของเราก็คือ เราส่งไวซื้อปุ๊บส่งปั๊บเรามีรถพร้อมมีของพร้อมอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องราคาคือเราต้องการให้ลูกค้าพึงพอใจกับสินค้าและราคามากที่สุดและที่สำคัญเรื่องการบริการแต่ละสาขาเนี่ยจะมีผู้จัดการบริการอยู่ทั้งหมด300สาขามีปัญหาอะไรเราเคลมเลยมีปัญหาอะไรเราเข้าไปดูถึงบ้านลูกค้าเลย คำว่าใหญ่ของเราไม่ได้หมายถึงว่าในหนึ่งพื้นที่มันมีสินค้าเยอะที่สุดในประเทศอาจจะมีแบรนด์อื่นๆหรือตัวแทนจำหน่ายอื่นที่เขามีพื้นที่ใหญ่กว่าเราแต่สิ่งที่เราบอกใหญ่ที่สุดคือสยามชัยเนี่ยจะใหญ่ที่สุดและสินค้าเยอะที่สุด ในปัจจุบันนี้ผมใช้ Isuzu อยู่ 100% เพราะตั้งแต่รุ่นคุณแม่มาเนี่ยเราเริ่มใช้หลายๆแบรนด์มานะครับผมเลือกแล้วแล้วก็มาชั่งน้ำหนักดูแล้วคำนวณออกมาแล้วเนี่ยคันหนึ่งของ Isuzu เนี่ยสามารถช่วยเราประหยัดน้ำมันและประหยัดพวกค่าใช้จ่ายในการ maintenance ทั้งหมดได้ประมาณเดือนละ 1,000 บาทในปัจจุบันนี้เรามีทั้งหมดประมาณ1,000 กว่าคันครับทั้งหมด 1,000 คันเราประหยัดไปได้ประมาณ10 กว่าล้านครับ ในอดีตเมื่อ 10 ปีที่แล้วสยามชัยมีทั้งหมด 18 สาขาและในปัจจุบันนี้เราขยายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากเราดูแล้วว่าโมเดลของเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยมันโอเคมันดีแล้วมันมีกำไรมีผลกำไรที่เราต้องการแล้วเราก็เลยขยายจาก 18 สาขาเป็น 300 สาขาและที่ขาดไม่ได้ก็คือ Isuzu เมื่อ 10 ปีที่แล้วเรามี Isuzu อยู่ 50 คัน ปัจจุบันนี้เรามี Isuzu ถึง 1,000 คันแล้วครับ ช่วงที่เกิดโควิด 2-3 วันแรกเนี่ยสยามชัยแทบไม่ได้ขายของเลยแต่พอผ่านไป 2 วันปุ๊บลูกค้าเขาเริ่มเข้าใจทางประกาศรัฐบาลเริ่มเข้าใจว่าเริ่มควบคุมโควิดได้และประชาชนเริ่มชินสยามชัยก็เลยขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยเพราะห้างโดนปิด แต่สยามชัยเราเป็นร้านเล็กๆที่มีสาขาทั่วประเทศทำให้ช่วงระยะเวลานั้นเนี่ยเราสั่ง Isuzu ถึง 500 คันเลยครับเพื่อที่บริการส่งลูกค้าให้ถึงที่ให้ทันท่วงเวลาเพราะคิวมันเยอะมากมันทำให้เราขายดีมากจากวิกฤตมันกลายเป็นเปลี่ยนเป็นโอกาสมากกว่าครับ การที่เราต้องมานั่งเสียรถหรือมานั่งซ่อมรถสัก10คัน20คันเนี่ยมันทำให้การบริการของลูกค้าเนี่ยเราชะงักเราเลยไม่คิดที่จะเลือกแบรนด์อื่นและที่สำคัญแบรนด์อีซูซุเนี่ยมันได้ใจทางลูกค้าและลูกน้องตัวอย่างลูกค้าไปเขาก็อาจจะมองว่าบริษัทเรามีมาตรฐานใช้รถต้องใช้รถมาตรฐานมันสร้างภาพลักษณ์ให้องค์กรด้วย
เขาส่งไวแล้วก็รวดเร็วรถส่วนใหญ่ที่เห็นไปส่งอ่ะอีซูซูนะปกติเราอ่ะสั่งเยอะใช่ปะเขาก็ขนไปทีเดียวหมดเลยอย่างเงี้ยเราสั่งปุ๊บเขามาส่งปั๊บเลยอ่ะเราก็เลยแบบประทับใจในตรงนี้
และอีกอย่างหนึ่งลูกน้องเนี่ยเวลาเขาเลือกรถเขาก็จะไม่เลือกแบรนด์อื่นลูกน้องจะเลือกใช้แต่อีซูซุ
อีซูซุตัวนี้นะครับ 1.9 spark คล่องตัวมีความโฉบเฉี่ยวในการขับประหยัดน้ำมันก็ที่ 1 เทียบกับแบรนด์อื่นแล้วคือต่างกันเยอะเลยครับผมคันนิ่มมากแล้วก็ สบายเท้าเข้าเกียร์ก็เข้าได้ง่ายเวลาขับแซง หรือว่าเวลาทำเวลาในการส่งของผมว่าเยี่ยมไปเลยครับถ้าเทียบเรื่องความแรงประหยัดน้ำมันแบรนด์นี้ชนะขาดเลยครับ
เป้าหมายสยามชัยในอีก6ปีข้างหน้าเราตั้งไว้ว่าในปี 69 เราจะมีสยามชัยทั้งหมด 1,000 สาขาและที่ขาดไม่ได้ที่ต้องไปด้วยกันแล้วต้องอยู่กับสยามชัยก็คืออีซูซุครับเรามั่นใจเราก็จะอาจจะมีอีซูซุ10,000 คันเลยก็ได้ครับ